เมื่อคืนนี้ก็มาร่วมงานเลี้ยงฉลองจบการศึกษา
อ่า สวัสดีฮะ
หลังจากเลิกงานก็เดินออกจากวิทยาลัยเพื่อจะมาขึ้นรถ
วันนี้ผมจะมาเล่น Car Parking คือรหัส GUH ของผม
ปรากฏว่าคนผู้ตายเดินตามหลัง
ผมไม่ได้เล่น Car Parking
ทางตัวของคุณแพงเนี่ยทางฝั่งเขา
แล้วช่องนี้ผมจะอัด
ผู้ตายที่เดิน
Car Parking Pro
ตามหลังมาเนี่ยมาหาเรื่องเขาก่อน เอาขวดตีหัวเขาก่อน
เสียงคุยแบบข่าวนี่ไม่ต้องสนมันนะ
แต่ว่าถ้าดูจากกล้องวงจรปิดตอนที่เดิน
นี่ไง
ผ่านข้างรั้วกำแพงมาเพื่อจะไปรถข้างหลังเนี่ย
อยากรู้ป่าวว่าผมมีเงินเท่าไหร่
มันห่างกันประมาณ10 นิ้วกันนะทิ้งห่างระยะตรงเนี้ย
มันแบบมันยากมากๆเลยอะ
ทางเปียโนที่เป็นแฟนของผู้ตายบอกว่ามีเรื่องกันมาตั้งแต่หน้าวิทยาลัยและกลางทางแล้ว ก็เลยไม่รู้ไอ้ขวดตีหัวมันไปตีตรงไหนอะไรยังไง แต่ตัวของในท็อป
และนี่คือแลมโบกินี่ ไม่ใช่แลมโบนะดูกระตงดูกติ แต่ทุกคันในเกมอะ โมเซราโก้ไม่มีแค่นั้นแหละ เราจะหาโมเซราโก้มาแต่งนะ นี่ไงโมเซราโก้ อันนี้โมเซราโก้ แต่แค่ว่ามันหนักกว่า ไม่ใช่แค่คันนี้นะ อันนี้ก็ยังเหมือนเดิม ดูที่พื้นเนี่ย ใครว่าสวยอยู่ ใครว่าสวยร้อน ใครว่าสวยโหวตหนึ่งนะ อันนี้แลมโบกินี่มูเซราโกนะ แต่ตอนนี้ผมจะห้ามเกิน10ถึง15 นาที
ไม่รู้เรื่อง ใช่ไหม เพราะว่าอย่างคนที่เสียชีวิตเขาก็ไม่รู้เขาไม่รู้เรื่องเขาไม่ฟัง
นะ เราไปแต่งเครื่องก่อน
แทนที่เขาจะโอ้โหดูสิ
โอ้เสียงเดิม และนี่ก็คือแลมโบกินี่ที่ผมแต่ง เป็นยังไงเป็นอย่างไรบ้างสวยหรือไม่สวย ถ้าสวยจะติดตามช่องคุณนะปะล่ะ เอาอย่างนี้นะ ถ้าใครว่าสวยติดตามหรือไลค์ก็ได้ กดไลค์มาเยอะๆนะ จะได้ดัง เพิ่งจะมี2 Subscribe เองนะคะ
คือเขาบอกว่าเขา ขอแค่ข้อมูลแต่เขาไม่ได้อนุญาตให้เอาภาพในร้านค้าเขาไปลง
นะ